มาเดินเล่นกันเถอะ หลายคนทราบว่ากันยาเนี่ยเริ่มเดินไกลขึ้น เธอเดินไปและกลับได้ไกลถึง 6 กิโลเชียวนะครับ ก็ถือว่าเป็นบททดสอบแรกของเธอก็คือการทดสอบการเดินทางไกลนี่แหละครับ มีคนเนี่ยแอบเป็นห่วงน้องทำไมพาน้องเดินเยอะจัง
นี่ครับทีมงานพัฒนาฟาร์มครับ
ทำไมเดินไกลจัง
ไม่ได้ใช้ตะขอไม่ได้ใช้
ทุกคนครับ ลองฟังพี่ป้อมนักวิจัยช้างป่าดูนะครับ
โซ่ไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ
พี่ป้อมอธิบายไว้ค่อนข้างชัดและก็ดีทีเดียวเลยครับ แน่นอนครับ เป็นความรู้อีกด้านหนึ่งซึ่งสำคัญมากๆครับ แล้วเราทุกคนจะเข้าใจวิถีช้างไปพร้อมกันครับ
กับน้องกันยากับทีมงาน
นี่ครับไม่ได้ผูก เชือกติดแม่สักตัวแล้วครับ
ไม่ ได้ผูกเชือกติดแม่กับคอสักตัวเลยครับ
เลียนแบบไม่ได้ครับฝีมือล้วนๆครับ
ลงมาทางด่วนเลยครับ นี่ครับทารินครับ ทารินครับผม
สวัสดีค่ะ สถานีวิจัยสัตว์ป่าภูหลวงนะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้อีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญของช้างป่า ก็คือการเดินค่ะ ช้างป่าเป็นนักเดินทางค่ะ เป็นนักเดินทางตัวยงเลยนะคะ ใช้ชีวิตในช่วงชีวิตของเขา ซึ่งอายุเฉลี่ยประมาณ 60 ปี 80% คือการเดินค่ะ เดิน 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 แล้วก็เดินนะคะ จากการศึกษาแล้วก็เก็บข้อมูลของเรานะคะ ช้างป่าแรกเกิดนะคะ เริ่มเดินกับครอบครัวได้ก็ประมาณ 3-7 วัน 3 วันที่เราเจอนี่เร็วมากๆแล้วนะคะ ที่เขาจะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกับฝูงค่ะ ก็คืออยู่นอกพื้นที่ค่ะ ตอนนั้นอยู่ท้องที่อำเภอภูกระดึง เราเห็นเขาเคลื่อนที่ทำไมเคลื่อนที่น้อยจัง ประมาณ 300-400 เมตรเอง ไม่เคลื่อนที่เลยนะคะ พอเขาเคลื่อนที่ออกจากจุดนั้น เราก็พบว่าเขามีรกแล้วก็มีร่องรอยการตกลูกนะคะ ก็รู้ว่าอ๋อตกลูกแล้วยังไม่เดิน ถ้าในป่าเองนะคะ ก็ประมาณ 7 วัน ดังนั้นอาจจะนับได้ว่านะคะ ช้างป่าเริ่มเดินทางไกลพร้อมครอบครัวได้ก็ประมาณ 7 วันค่ะ ช้างป่าเป็นสัตว์ที่เรียนรู้ได้เร็วมาก แข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วมากๆนะคะ ก็คือการเดินของฝูงปกติที่เราเก็บข้อมูล 1 คืนนะคะ เดินได้ประมาณ 1 กิโลเมตรถึง 19 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ มีเคสหนึ่งนะคะ 1 กรณีก็คือเดินจากอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ เคลื่อนที่มาที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย 32 กิโลเมตร 1 คืนค่ะ เดินมาได้เลย มีทั้ง ตัวเต็มวัย วัยรุ่น ลูกช้างโตและลูกช้าง เขาก็เคลื่อนที่กับแม่มาได้เลยนะคะ เคลื่อนที่ช้าๆ เดินไปกินไป สิ่งสำคัญก็คือพืชอาหารค่ะ ถ้ามากพอ และชื่นชอบพอไกลแค่ไหนก็เดินได้ อย่างเช่นวันนี้นะคะ เป็นเทศกาลของลูกกระบอกค่ะ ไม่ว่าอยู่ทิศไหน ช้างจะรวมตัวกันมาที่ต้นกระบอกที่ผลร่วงลงมาอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเห็นการชุมนุมของช้างเลย ไกลแค่ไหนก็เดินมาหาพืชที่ชื่นชอบค่ะ ซึ่งนักเดินทาง ตัวช้างป่านี้นะคะ ก็คือทำให้เราเห็นได้ว่าการเคลื่อนที่ที่มีผู้นำอย่างเช่นแม่แปลกเขาจะคำนึงถึงสมาชิกในครอบครัวมากๆ วันไหนที่ครอบครัวมีแม่ช้างที่ให้นมลูก การเคลื่อนที่ก็จะสั้นลง รอคอย รอฝูง ให้พร้อมที่จะเดินถึงเคลื่อนนะคะ โดยกำหนดด้วยแม่แปลกซึ่งมหัศจรรย์มากๆ แต่ถ้ากลุ่มช้างเพศผู้ เขาก็จะรอเหมือนกันนะคะ รอกันและกันเหมือนกัน แต่จะ ทำกิจกรรมต่างๆ รวดเร็วกว่าช้างฝูงเยอะมากๆค่ะ เพราะเขาจะเคลื่อนที่น้อยตัวนะคะ ตั้งแต่2ถึง7ตัวค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เขามีผู้นำนะคะ แม้ว่าเขาจะแยกเป็นช้างกลุ่มช้างเพศผู้ ในกลุ่มนั้นเขาก็จะมีผู้นำค่ะ กินแล้วพอละแล้วเคลื่อนนะ เขาก็จะเคลื่อนไปพร้อมๆกัน สัตว์ประเภทนี้นะคะ ช้างป่าเป็นสัตว์สังคม เคารพกติกาของครอบครัวมากๆ อย่างเช่นภาพนี้นะคะ ถ้าแม่พาเดิน ลูกจะอิ่มหรือไม่อิ่มมัวแต่เล่นอยู่ก็ต้องเคลื่อนค่ะ ต้องเคลื่อนไปพร้อมกัน จะตัวเล็กตัวโตแค่ไหน ก็จะเคลื่อนไปด้วยกันนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะคะ การเคลื่อนที่ของเขานะคะ ก็ ช้าๆค่ะ มีการรอคอยนะคะ และก็เช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าช้างเลี้ยงหรือช้างป่าค่ะ ความสมบูรณ์แบบของชีวิตช้างก็คือการเดินทางค่ะ วันนี้นะคะ กันยามีทั้งแม่โมรา แม่วันดีและน้องทาริน น้องเลขา การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การทำตามสัญชาตญาณช้าง การเดินเพื่อดำรงชีวิต การเดินเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ เป็นความสมบูรณ์แบบที่วันนี้กันยาได้รับครบนะคะ ขอบคุณภัทรฟาร์มค่ะ
คลิปนี้เนี่ยน่ารักมากจริงๆครับ ที่นอนนุ่มๆของกันยาค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิด กันยาแอบอยู่ตรงไหนใครเห็นบ้าง สังเกตดีๆนะครับ เดี๋ยวความลับเนี่ยค่อยๆถูกเปิดเผยโดยแม่ของเธอพังโมลา ด้วยวิธีไหนเนี่ยเหรอครับ เรามาดูกันครับ บอกเลยครับ หน้าตีก้นแม่โมลามาก แม่เขากลัวว่าที่นอนเนี่ยจะหนักมากไปสำหรับลูกน้อย กลัวว่ามันจะกดทับให้กันยานอนหลับไม่สบาย แม่เลยอาสากินที่นอนให้ เวลานอนเนี่ยกันยาก็จะได้สบายตัว ไม่มีอะไรมากวนใจ ก็เพราะแม่รักมากนะครับ แม่เขาก็เลยทำแบบนี้ พอเห็นภาพนี้ก็อดคิดถึงยายส้มจุกมีนาตอนที่เธอหลับไม่ได้ครับ แม่ช้างแสนดีของส้มจุกก็เคยยืนกินที่นอนของเธอจนหมด แล้วเขาก็เดินจากไป เหมือนจะบอกว่าหลับให้สบายนะส้มจุก แม่ดูแลลูกเอง นี่แหละครับคือความน่ารักแบบช้างๆที่ดูแลกันด้วยวิธีน่ารักแบบนี้ และก็แน่นอนครับ เรื่องกินสำหรับช้างคือเป็นเรื่องใหญ่มากครับ เพราะวันหนึ่งเนี่ยช้างต้องกินอาหารเยอะมาก ทุกอย่างที่กินได้ก็กลายเป็นของรองท้องไปโดยปริยาย แต่พอเห็นพฤติกรรมน่ารักแบบนี้แล้ว มันก็ทำให้เรายิ้มและก็รู้สึกอบอุ่นใจ กันยาครับ หนูนอนหลับฝันดีนะครับ ขอบคุณฟาร์มช้างภัทรครับที่ทำให้บ้านหลังนี้ของกันยาอบอุ่นมากๆครับ